แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมที่ Outlook ในฝั่งของเซตกันก่อนนะครับในฝั่งของ SET Outlook ในฝั่งของเซตเป็นไงบ้างหมีว่าในเดือนของพฤศจิกานะครับมีอะไรบ้างที่ต้องจับตา
ครับผมก็ถือว่าในเดือนเนี้ยมีหลายปัจจัยเลยนะครับ ซึ่งน่าจะทำให้ในฝั่งของ SET50 ของเราเนี่ยมีความผันผวนเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ในวันที่1
พฤศจิกา
เหลื่อมๆ1พฤศจิกาเหลื่อมๆไป2พฤศจิกายนนะครับ ในปัจจัยที่ นั่นก็คือการประชุม FOMC ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยที่เดิมครับที่ 5.25% ถึง 5.00% และก็เห็นการส่งสัญญาณอ่อนๆในการยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้แล้วด้วย ก็เป็นปัจจัยที่ดีนะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลย ก็ทำให้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย โอ้โห ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย เห็นการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทุกตลาดเลย ทั้งในฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างดาวโจนส์แล้วก็ยุโรปนะครับ รวมถึงฝั่งเอเชียบ้านเราด้วย ก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาบวกในฝั่งของ SET50 ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถามว่านอกจากการประชุม FOMC แล้วเนี่ย เรายังต้องดูอะไรบ้าง สิ่งต่อไปที่เราต้องดูนั่นก็คือเป็นปัจจัยที่ออกมาทุกสัปดาห์เลยนะ
อะไรจ๊ะหมีคือ
ก็เป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจครับพี่อัน ก็ตัวเลขเศรษฐกิจถามว่าอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษครับ ก็แน่นอนครับ เป็นพวกของ PMI แล้วก็ GDP รวมถึงเงินเฟ้อด้วยนะครับ โดยในเดือนนี้ก็จะมีการประกาศ GDP ไตรมาส 2 ของไทยนะครับ ซึ่งโอ้โห ในช่วงไตรมาส 3 เนี่ย ถือว่าเป็น ส่วนของ low season ของประเทศไทยด้วย ก็อาจจะเห็นการขยายตัวไม่ได้มากนะครับ แม้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจประกอบกับในช่วงไตรมาส 3 ของเราเนี่ย ก็มีเหตุการณ์ที่น่าสลดเช่นเดียวกันครับ ก็เป็น เหตุการณ์ที่ห้างพารากอนนะครับ ก็กดการฟื้นตัวของตัว GDP ของไทย แม้ว่าในฝั่งของการส่งออกเนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนปัจจัยตัวเลขทางเศรษฐกิจประเทศต่างประเทศเนี่ย ตัวไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ ก็แน่นอนครับในฝั่งของสหรัฐนะครับ ถ้าเห็นการขยายตัวทั้ง CPI แล้วก็ GDP ของทางสหรัฐเนี่ย ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลว่าเฟดอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยนานกว่าที่คาดก็เป็นได้ และในฝั่งของประเทศถัดมาก็จะเป็นในส่วนของทางฝั่งยูโรโซน แล้วก็ทางฝั่งของประเทศจีนครับ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยในฝั่งของยูโรโซนเนี่ยทาง GDP ไตรมาส 3 เนี่ยก็เห็นการหดตัวที่ลบ 0.1% ครับ Q on Q โดยเฉพาะในฝั่งของเยอรมนีเนี่ยที่เห็นการหดตัวในฝั่งของ GDP ลดลงเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าในเดือนพฤศจิกายนตัวเลขทางเศรษฐกิจของทางยูโรโซนเนี่ยยังเห็นการหดตัวอยู่ หรือเห็นการชะลอการขยายตัวเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่นักลงทุนจะกลับมากังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยอีกครั้งครับ รวมถึงประเทศจีนเนี่ยก็ตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ในส่วนตัวเลขที่ออกมาล่าสุดก็เป็นพวกของ PMI ทั้งภาคการผลิตและบริการครับ แม้ว่า ภาคบริการเนี่ยจะเห็นการขยายตัวที่ชะลอตัวแต่ภาคการผลิตของจีนเนี่ยพลิกหดตัวเลยนะครับซึ่งทำให้การค้าระหว่างประเทศของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ไม่ค่อยดีมากนักครับก็เป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันภาคการส่งออกของเราซึ่งมีสัดส่วนมากถึง 60-70% ของ GDP ไทยเลยนะ โอ้โหก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีทักเท่าไหร่ครับส่วนในฝั่งของสงครามเนี่ยก็ยังต้องติดตามอยู่นะครับถึงแม้ว่าช่วงเนี้ย
อืม
ความรุนแรงของสงครามหรือการขยายวงอาจจะไม่ได้เห็นภาพมากนักขนาดนั้นแต่ถามว่าต้องติดตามสงครามเนี่ยต้องติดตามอะไรนั่นก็คือการที่สงครามจะมีการ
ขยายวงหรือเปล่า
ขยายวงหรือมีการโจมตีแหล่งการผลิตหรือขนส่งน้ำมันหรือเปล่าซึ่งหากมีการโจมตีเนี่ยโอ้โหเสี่ยงราคาน้ำมันดันทะลุสูงสุดเนี่ยมีการคาดการณ์จาก
อืม
Bank of America เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าถ้าเกิดมีการโจมตีในฝั่งของการขนส่งน้ำมันการผลิตน้ำมันรวมถึงหากมีการที่สหรัฐโจมตีอิหร่านและอิหร่านเนี่ยมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญของโลกนะครับอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งแตะระดับ
อืม
250 เหรียญก็เป็นได้โอ้โห
โอ้ ถามว่าสำคัญยังไงในแถบฮอร์มุสนะครับผมเป็น1ใน3ช่องทางขนส่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ก็หนักอยู่นะ เพราะว่าทางเรือนะครับผมถ้าในตะวันออกกลางจะเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีแหลมฮอร์มุสนี่แหละนะครับคือจุดสำคัญโอ้โหนี่ก็เดือดเดือดเลยนะครับผมปัจจัยมีแต่ปัจจัยลบๆนะนอกจากลบเนี่ยยังมีบวกเรื่องของน้ำมันนะครับผมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีการนำด้วยกลุ่มน้ำมันเป็นหลักเนาะ
<chuckles> อืม ครับผม เดือด ครับผม อืม
พอนำด้วยกลุ่มน้ำมันเป็นหลักถ้าราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมบริษัทอย่างปตท.นะครับหรือคนที่ค้าปลีกน้ำมันนะครับก็จะได้ประโยชน์แต่ในฝั่งของประชาชนเองก็น่าจะคิดหนักอยู่นะ
น่าจะคิดหนักครับ
ราคาไฟค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าไฟแล้วก็ค่าเกี่ยวกับการใช้น้ำมันดิบนะครับไม่ใช่น้ำมันดิบแต่น้ำมันในการ
โอ้โห ครับ น้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซิน
ดีเซลเบนซิน
ผมว่าคนที่คิดหนักสุดก็คือพวกค้าปลีกน้ำมันครับ
อืมอืม
เพราะว่าเขาอาจจะกังวลว่ารัฐบาลจะมีการแทรกแซง ค่าการตลาดน้ำมันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าแทรกแซงเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห
อืม กำไรหายไง
กำไรหายกำไรหายไม่พออาจเสี่ยงขาดทุนด้วยนะครับ
ใช่ ครับผม
ครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีประเด็นอื่นๆที่เราต้องติดตามสำหรับหุ้นไทยเช่นเดียวกันครับก็ในฝั่งของผลประกอบการไตรมาส3นะครับที่จะทยอยประกาศออกมาเนี่ยซึ่งจะสิ้นสุดการประกาศเนี่ยก็วันที่15พฤศจิกายนนะครับก็ครบรอบนะครับ45วันหลังปิด ไตรมาส3ซึ่งในสัปดาห์ที่จะมีการประกาศมากเป็นพิเศษก็จะเป็นสัปดาห์ที่2และ3นะครับก็ทำให้ SET50 เนี่ยเห็นความผันผวนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้า เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่ทางบริษัทต่างๆจะประกาศออกมาผิดคาดนักลงทุนก็มีสูง ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็นในหลายๆบริษัทแล้วนะครับ ทั้งประกาศดีกว่าคาดแล้วก็ผิดจากคาดไปมาก รวมถึงในสิ้นเดือนของเรานะครับ ก็จะมีการประชุมที่สำคัญ นั่นก็คือการประชุมกนง.ของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเห็นการคงอัตราดอกเบี้ยที่ 2.5% นะครับ หลังบันทึกการประชุมกนง.ครั้งก่อนเนี่ยส่งสัญญาณว่าอัตราดอกเบี้ยที่ 2.5% เนี่ย เหมาะสมแล้วกับเศรษฐกิจไทย แล้วก็เหมาะสมแล้วที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในกรอบ 1-3% ครับ ถามว่าอ้าวแล้วเราต้องติดตามอะไรล่ะ ติดตามการปรับประมาณการครับ ในฝั่งของประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจของไทยปี 66 แล้วก็ปี 67 ครับ ก็ลุ้นว่าจะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นในฝั่งของตัวเลขการบริโภค แล้วก็ตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ หลังรัฐบาลเนี่ยออกมาตรการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกอันนึงก็คือมาตรการฟรีวีซ่าในฝั่งของอินเดียแล้วก็ไต้หวันนะครับ ถามว่าอินเดียไต้หวันเนี่ยมีปริมาณนักท่องเที่ยวเข้าไทยมากน้อยขนาดไหน ซึ่งในฝั่งของอินเดียเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยนับตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนกันยายนนะครับ เป็นอันดับที่ 4 และไต้หวันเนี่ยเป็นอันดับที่ 14เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีโอกาสเข้าไทยเพิ่มสูงขึ้นครับ
อืม
ก็ลุ้นๆกันนะครับ
โอ้โฮต้องบอกว่าในภาพของประเด็นต่างๆเนี่ยมีถึง8ประเด็นด้วยกัน
ใช่ครับ
ที่เข้ามาโอ้โฮซึ่งเยอะมากนะครับ
<chuckles> เยอะมาก
คำถามคือมองเรื่องของกลยุทธ์นะครับในการลงทุนตัวของ SET50 เนี่ยในเดือนของพฤศจิกาอย่างไรต่างหาก
ครับผม
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรามองว่าเห็นการผันผวนมากอย่างนี้ กรอบการปรับตัวของเราก็จะเป็นกรอบที่กว้างเช่นเดียวกันครับ โดยกรอบการปรับตัวเนี่ยผมมองสูงสุดอยู่ที่แนวต้าน 950 จุดครับ แล้วก็แนวรับด้านล่างเนี่ยกรอบด้านล่างอยู่ที่ 818 จุดครับ ในฝั่งของ รายเดือนครับ
โอ้โฮก็ถือว่ามีทั้งขาขึ้นและขาลงในกรอบเรื่องของการลงทุนนะครับผมกรอบในฝั่งของ
ก็ไกลๆเลยนะ ครับผม
SET เนาะ50นะครับก็เห็นที่950กับ818
ครับผม
ใช่ไหมครับก็มองว่าในฝั่งของการเคลื่อนไหวอะหมีมองว่าน่าจะเป็นแบบขาลงบ้างหรือว่าเป็นขาขึ้นหรือว่า Sideway
ผมว่ามีโอกาสเป็นขาขึ้นกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าดูจากสงครามแล้วอะ ในฝั่งของกลุ่มโอเปกอะเขาก็ไม่ยุ่งกับการผลิตน้ำมันครับ แล้วก็ในฝั่งของสงครามอะแม้ว่าจะมีการโจมตีในฝั่งของสหรัฐเข้าโจมตีในฝั่งของ ซีเรียเนี่ย แต่ก็ยังไม่เห็นในชาติของ ชาติอิสลามเนี่ยที่จะมีการร่วมโจมตีด้วย มันก็เลย
ชาติที่มีน้ำมันเนาะ
ครับผม
เออ
แล้วก็ในฝั่งของการปิดช่องแคบอะไรเนี่ย ผมมองเห็นเป็นการขู่มากกว่าที่จะทำจริงๆ
เขาเคยทำนะ บอกก่อนนะเขาเคยทำนะตอนที่
<chuckles>
อิหร่านเคยทำจริงๆตอนที่เกิดเรื่องเกี่ยวกับ ประเด็นนิวเคลียร์
อา
ที่เขาผลิตแร่ยูเรเนียมทำให้บริสุทธิ์นะครับเพราะการทำให้บริสุทธิ์มากๆเนี่ยมันจะสามารถทำให้เป็น
ครับผม
นิวเคลียร์ที่เป็นระเบิดได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าความบริสุทธิ์น้อยๆเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าได้
ครับผม
มันก็ให้พลังงาน
แต่อย่าลืมนะครับอิสราเอลเพิ่งยิงผู้นำของทาง
นะครับ
กลุ่มฮามาสตายไป <laughs> ดังนั้นผมมองว่าโอกาสที่สงครามเนี่ยจะเริ่มผ่อนคลายก็มีโอกาสมากกว่านะ
ก็ หัวหายไป
หัว
กำลังบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับมันก็เลยทำให้กำลังรบของฝั่งของฮามาสเนี่ยอ่อนแอมากขึ้นครับ
ครับผม โอเคนี่คือในฝั่งของมุมของหมีนะว่า
อืม
ณตอนนี้นะครับผมเล่นในแบบ Sideway up ค่อนข้างน่าจะดีกว่า
ดีกว่าครับ
นะครับแต่ว่าการย่อของหมีก็คือว่าเฮ้ยก็ลึกๆสิพี่
อืม
นะครับก็ถ้าตอนนี้ก็อาจจะเห็นการลงมาก่อนแต่ถ้าไม่หลุดในโซนของ818เนี่ยก็น่าจะเห็นการ
ครับ
rebound ได้
อืม
โอเคอันนี้คือมุมของน้องหมี